สวัสดีครับ พาชมรถครับ คันนี้เป็นหกหกหนึ่งศูนย์นะครับ ปั๊ม เอช ไอ ดี โตฉีดเตี้ยนะครับ เกียร์ เอฟ เอ นะครับ <coughs> ราคา สามแสนห้าหมื่น บาทครับ อันนี้เป็น ห้าพัน นะครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่น บาท อันนี้เป็น เจ็ดพันหกร้อย นะครับ รถเก่าญี่ปุ่นนะฮะ รถเช็คแล้วทั้งคันนะครับ เปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นนะครับ ราคา สามแสนเก้าหมื่น บาท เกียร์กลางมี torque นะครับ เทอร์โบ มีเทอร์โบครับ เกียร์กลางมี torque นะครับ อันนี้เป็นสามเก้าสามศูนย์นะครับ เพาหน้าคาราโร่ครับ สามสูบหกสิบแรงม้านะครับ สามแสนห้าหมื่น บาท อันนี้เจ็ดเก้าขายแล้วนะครับ อันนี้แปดสามสี่ศูนย์นะครับ ประมาณร้อยสามสิบแรงม้านะครับ รถเดิมๆเลย สนใจโทรมาได้ครับ ราคาพิเศษนะครับคันนี้ นี่เป็นเจ็ดหกหนึ่งศูนย์คาหน้าคาราโร่เกียร์กลางนะครับ รถ เช็คทั้งคันนะครับ เปลี่ยนยางใหม่ ทำชุดเทอร์โบของเปียกใหม่หมดนะฮะ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์เกียร์กลางนะครับ สเปคนิยม นี่ครับ มีหลายตัว หกสี่ศูนย์ครับ รถญี่ปุ่น รถสวยเลยครับ เรื่อง power star นะครับอันนี้พิเศษ นี่รถเทพนะครับระดับตำนานนะครับ รถเทพ สภาพโหดๆครับ สนใจสอบถามได้นะครับที่ฟูจิแท็กเตอร์นะครับรถ ผ่านทุกคันนะครับรถ รถสวยพร้อมใช้นะครับเน้นรถสวย ครับ